สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะไปชมกันเลย
นี่เทพเทวฤทธิ์ตอนนี้จะมี4นิ้วแบ่งนะคะต้นละ100นะคะเหลืออยู่2ต้นค่ะเทพเทวฤทธิ์ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวจะพาชมนางมัสซีนะคะสีสวยมากสีหวานนะคะนางมัสซีเนี่ยค่ะ ก็มีทั้งไม้หัวและไม้กระถางมาแบ่งเลยนะคะสำหรับวันนี้ อันนี้ก็จะเป็นนางวิชุดาค่ะนางวิชุดาจะมี4นิ้วนะคะที่ยังมีแบ่งอยู่ต้นละ50 บาทนะคะสำหรับนางวิชุดา อันนี้เป็นลูกไม้นะคะผสมธาตุบางแก้วมีเม็ด2สีค่ะพื้นออกชมพูนะคะให้ไปต้นละ100 บาทนะคะเป็นลูกไม้ค่ะ อันนี้สร้อยสังวานนะคะแดงสวยมากแดงแบบแดงแป๊ดแงเงานะคะอันนี้ให้ไปต้นละ50 บาทนะคะสร้อยสังวานแก้วมังกรนะคะแก้วมังกรต้นละ50 บาทนะคะสำหรับแก้วมังกรก็เป็นไม้เปิดเหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะเปิดแต่ละใบไม่เหมือนกันแล้วก็โตขึ้นเป็นไม้ใบใหญ่ๆด้วยนะคะตัวนี้อันนี้แหลมทองนะคะแหลมทองกระถาง4นิ้วนะคะต้นละ50 บาทแหลมทองก็เริ่มกัดกันมาเรื่อยๆแล้วนะคะก็เขาจะค่อยๆกัดเนี่ยค่ะเดี๋ยวให้ดูนะคะนี่ใครสนใจก็สามารถสั่งได้ค่ะมีจำนวนเริ่มกัดมาเหมือนกันเลยแหลมทองค่ะนี่อันนี้จะเป็น เมืองนครชุมนะคะเมืองนครชุมใครสนใจนะคะไซส์นี้จะอยู่ที่120 บาทนะคะเมืองนครชุมเป็นไม้ป้ายนะคะแล้วก็สังเกตได้ว่ามีจุดด้วยนะคะข้างในออกสีแดงนะคะสีแบบนี้เลยนะคะสีจริงเอาไป120ตอนนี้ก็เป็นหนึ่งในไม้ตามหานะคะสำหรับเมืองนครชุมค่ะเจอบดินเดชาอีกหนึ่งต้นนะคะใครไม่ทันรอบที่แล้วนะคะอันนี้จะเป็นเขื่อนสิริกิติ์ค่ะสีออกโทนชมพูขอบใบเขาจะออกเปิดแบบนี้นะคะเอาไปต้นละ50 บาทนะคะเขื่อนสิริกิติ์นี่อันนี้สาวเมืองสิงห์นะคะสาวเมืองสิงห์นี่เริ่มกัดชมพูมานิดหน่อยแล้วนะคะไซส์นี้เอาไปต้นละ50 บาทสาวเมืองสิงห์จะถ่ายยากนิดนึงเพราะว่าใบเขาจะตกพุ่มแบบนี้ค่ะ หันออกด้านข้างแบบนี้เลยนะคะสาวเมืองสิงห์ ดารารายนะคะเอาไปต้นละ60 บาทนะคะสำหรับดารารายค่ะเป็นไม้ฟอร์มพุ่มๆนะคะเม็ดมีกระจายทั่วใบเลยนะคะเป็นจุดๆสีแดงค่ะอันนี้กันหาชาลีนะคะไซส์4นิ้วยังพอมีแบ่งนะคะจะเป็นไซส์เล็กนะคะต้นละ70เท่านั้นค่ะเป็นไม้สะสมนะคะสำหรับกันหาชาลีค่ะจังหวัดอ่างทองนะคะเอาไปต้นละ50 บาทค่ะจังหวัดอ่างทองนะคะใบกลมออกโทนสีแสดๆส้มๆแบบนี้นะคะอันนี้เป็นศิลาหุ้มทองนะคะอันนี้คือหน้า original นะคะหรือหน้าต้นฉบับนั่นเองเอาไปต้นละ50 บาทนะคะศิลาหุ้มทอง อันนี้เนตรนารีนะคะ ไม้ด่างค่ะ เอาไปต้นละ100นะคะ เนตรนารีนี่ค่ะ ฟอร์ม4นิ้วนะคะ อันนี้เขาสมิงนะคะ นี่สังเกตได้ว่าเขากัดมาแล้วเลยตั้งแต่เด็กนะคะ เริ่มกัดมาแล้วค่ะ อันนี้ขอราคา70 บาทนะคะ เขาสมิง อันนี้จะเป็นหนุมานนะคะหนุมานหาวค่ะ สีออกขาวนะคะ นี่ขออยู่ที่ต้นละ100 บาทหนุมานหาว นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวก็โตขึ้นก็จะมีเม็ดแดงขึ้นนะคะ อันนี้แจ่มมาแต่ไกลเลยม่วงมหาการนะคะ ม่วงมหาการ ต้นละเอาไป90 บาทนะคะ ม่วงมหาการค่ะ อันนี้จะเป็นเพชรไพรินนะคะ นี่ชมพูตามแม่เขามาแล้วค่ะ ต้นแม่จะชมพูได้มากกว่านี้อีกนะคะสำหรับเพชรไพลินต้นละ60นะคะ เพชรไพลินจะเป็นไม้โทนชมพูสีหวานๆนะคะ ตัวนี้ อันนี้นางเกาสุริยานะคะ ต้นละ40 บาทเท่านั้นสีเริ่มกัดแล้วนะคะ เขาจะมีกัดสีชมพูขึ้นมานะคะ นางเกาสุริยา นี่อันนี้โชคทวีวันนะคะ เอาไปอยู่ที่ต้นละ100 บาทนะคะ ป้ายสวยค่ะ โชคทวีวัน ค่ะเท้าหิรันพนาศูนย์นะคะ นี่ที่หนูบอกป้ายแดงนะคะ ป้ายเยอะป้ายน้อยแล้วแต่ใบนะคะ เอาไปต้นละ100 บาทนะคะเท้าหิรันพนาศูนย์ไม้ป้ายแดงค่ะ นี่นะคะ สวยมากเลยนะคะ ขุนขจรเดชนะคะ ต้นละ60ค่ะ ขุนขจรเดชนี่นะคะ เป็นไม้ชมพูแล้วก็มีเม็ดกระจายทั่วเลยนะคะ องค์หญิงธัญฉัตรนะคะ ต้นละ90 บาทค่ะ เป็นโทนแดงทรงใบรีรีนะคะ องค์หญิงธัญฉัตรค่ะนี่ค่ะ องค์หญิงทอฟันนะคะ ต้นละ100 บาทนะคะ ที่เมื่อวานพาไปชมบรรดาต้นโตที่กัดแล้วป้ายแล้วนะคะ หัวด่างนะคะ ใครชอบนะคะ อันนี้ขอ60 บาทเท่านั้นค่ะ พรเจ้าสัว นี่นะคะ ลายก็สวยนะคะ เปิดด่างทุกใบเลย อันนี้เจ้าเวียงพิงค่ะ ออกโทนหวานๆเปอะๆนะคะ ใครรับนะคะ ขอต้นละ70 บาทนะคะ เจ้าเวียงพิง เมืองพลนะคะ เมืองพลตัวนี้เป็นไม้ใบกลมค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะกัดสีมาออกชมพูนะคะ ใครสนใจนะคะ เมืองพลขอราคา110 บาทนะคะ เป็นไม้ตามหาแล้วก็หายากแล้วนะคะ ที่หนูเคยถ่ายต้นแม่ลงเมื่อน่าจะอาทิตย์ก่อนนะคะสำหรับเมืองพล มาดูอันนี้กันบ้างนะคะ ชื่อว่าทุ่งสีทองค่ะ ทุ่งสีทองใครสนใจนะคะ ขอต้นละ80 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับทุ่งสีทองเป็นไม้หายากแล้วนะคะ ไม่ค่อยมีในตลาด แล้วก็สีเขาจะกัดแบบนี้ค่ะ กัดเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็เวลาโตใบผิวด้วยนะคะ ทุ่งสีทอง วันนี้มีไก่มาแบ่งเยอะมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไก่เมรีนะคะ ไก่เมรีต้นละ50 บาทค่ะ ไก่เมรี อันนี้จะเป็นไก่นะคะ ไก่ฝรั่งนะคะ เอาไปต้นละ50นะคะ ไก่ฝรั่งกัดหน้ามาเต็มเลยนะคะ ตัวนี้ อันนี้จะเป็นไก่ตัวงามนะคะ ไก่ตัวงามต้นละ50 บาทนะคะ ไก่ตัวงามกัดหน้ามาแล้วนะคะ ยักษ์ตีเมฆนะคะ ต้นละ60 บาท ยักษ์ตีเมฆก็หนึ่งในตับรามเกียรติ์เหมือนกันนะคะ ลายเริ่มขึ้นแล้วค่ะ หน้าสวยนะคะตัวนี้ อันนี้เป็นลูกไม้เบอร์9นะคะ เบอร์9ก็สีแจ่มค่ะ ยิ่งโตยิ่งแจ่มนะคะ ตัวนี้เอาไปอยู่ที่ต้นละ70 บาทนะคะ ลูกไม้เบอร์9ค่ะตัวนี้ เขาจะมีความขอบเขียวนะคะ แต่ในแดงสวยมากเลย อันนี้นะคะเป็นไก่นะคะ ไก่แก้วสวรรค์นะคะ ไก่แก้วสวรรค์ ตอนเด็กๆจะสังเกตได้ว่าพื้นเนี่ยเขามาเขียวก่อนเลยนะคะ ตัวนี้ให้ไป120นะคะสำหรับไก่แก้วสวรรค์ค่ะ ใครชอบกลมแดงนะคะ ตัวนี้สวยมากนะคะ จังหวัดตรังค่ะ ขออยู่ที่ราคา100 บาทนะคะ จังหวัดตรัง อันนี้จะเป็นดาวเหนือนะคะ ดาวเหนือเอาไปต้นละ80 บาทนะคะ ดาวเหนือเนี่ยเม็ดเขาจะถี่นะคะ แล้วก็มีเม็ด2สีนะคะพระยาเสวตนะคะ ต้นละ35 บาทค่ะสำหรับพระยาเสวตนะคะ ไม้เก่าค่ะตัวนี้ออกโทนขาวเขาเรียกอะไรขาวเขียวนะคะ อันนี้จะเป็นพัทยานะคะ พัทยาต้นละ100นะคะ พัทยาใบกลมสีชมพูค่ะ อันนี้จะเป็นเพชรคุ้มนะคะ เพชรคุ้มเอาไปต้นละ100 บาทนะคะสำหรับเพชรคุ้มค่ะ สวยมากนะคะ เม็ดมี2สีค่ะ สีแดงกับสีขาวนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไม้เก่าใบไทยนะคะ อันนี้จะเป็นหอกสัตตะโลหะนะคะ หอกสัตตะโลหะ ก็จะมีแบ่ง4นิ้วต้นละ50 บาทนะคะสำหรับไม้ตัวนี้เป็นไม้กาบนะคะ ถ้ากัดเต็มจะเป็นแบบนี้ค่ะ ตอนเด็กก็จะมีความกาบขาวอยู่บ้างนะคะ แต่พอโตขึ้นกาบจะกัดออกส้มๆแดงๆนะคะ แล้วก็อันนี้จังหวัดระยองนะคะ ระยองเป็นตับจังหวัดไม้ป้ายนะคะ มีป้ายตัวหนึ่งคือจังหวัดมุกดาหารนะคะ นี่ นะคะมีไม่กี่ตัวค่ะที่เป็นไม้ป้ายนะคะ จังหวัดระยองจะมีต้น4นิ้วแบ่ง100 บาทนะคะ สีจะออกโทนชมพูนะคะ ป้ายชมพูเนี่ยค่ะ เขียวป้ายชมพู ป้ายสวยด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นเมืองใหม่นะคะ ใบกลมเอาไปต้นละ80 บาทนะคะ เมืองใหม่ค่ะ อันนี้พรหมคีรีนะคะ ต้นละ50 บาท เป็นสีชมพูค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้คือยักษ์ตีชฎาทั้งหมดเลยนะคะ เริ่มกัดกันมาแล้วนะคะ ยักษ์ตีชฎาจะอยู่ที่ต้นละ80 บาทนะคะสำหรับไซส์นี้นี่ค่ะ เริ่มกัดหน้าแล้วค่ะ ต่อไปจะเป็นแดงเงานะคะ สุวรรณภูมินะคะ เอาไปต้นละ50 บาทค่ะ สุวรรณภูมิเป็นไม้เก่านะคะ ยิ่งแก่ตัวมีหูใต้ใบด้วยนะคะ แต่ตอนเด็กๆจะยังไม่มีค่ะ ค่อนข้างหวงหูนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ เป็นลูกไม้ออกโทนชมพู หนูชอบเรียกลูกไม้ไก่นะคะ ตัวเนี้ยใบสวยมากนะคะ แล้วก็มีเม็ดด้วย มีความเปิดด้วยนะคะ ใครรับนะคะ ลูกไม้ไก่สีชมพูหนูขอ70 บาทค่ะ นะคะสายพระเนตรตอนเด็กจะเป็นสีเขียวแบบนี้เลยนะคะใครสนใจก็อยู่ที่100 บาทนะคะสายพระเนตรเนี่ยค่ะอันนี้มีซับนะคะไซส์นี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละ60 บาทนะคะสำหรับมีซับค่ะ ท้าวรำไพนะคะต้นนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป70 บาทนะคะท้าวรำไพนะคะ อันนี้จะเป็นไก่เจ้าเล่ห์นะคะไก่เจ้าเล่ห์กัดหน้าเรียบร้อยนะคะต้นละ35เท่านั้นนะคะสำหรับไก่เจ้าเล่ห์ค่ะไก่แก้วมาลายทองนะคะต้นละ100 บาทอันนี้มีจำนวนนะคะยังสามารถสั่งได้แล้วก็เริ่มกัดมาแล้วนะคะนี่ค่ะใบเริ่มกัดสีออกแดงๆส้มๆมาแล้วด้วยม่วงจรัสสกุลนะคะเป็นไม้โทนม่วงใบหยิกนะคะแล้วก็จะมีเม็ดม่วงด้วยค่ะตัวนี้จะตัดกับเส้นใบออกสีโทนขาวนะคะตัวนี้ให้ไปต้นละ60 บาทนะคะม่วงจรัสสกุลค่ะนิลเสนนะคะนิลเสนไม้เก่านะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่35 บาทค่ะสำหรับนิลเสนมีแบ่งอีกประมาณ 4-5 ต้นนะคะตัวนี้นี่อันนี้เป็นลูกไม้ชมพูของที่สวนเองนะคะสังเกตใบตรงนี้เขาจะมีความแคบบีบเข้าหากันนิดนึงนะคะทรงใบสวยมากนะคะอันนี้ให้ไป120 บาทนะคะสำหรับลูกไม้ชมพูมีเม็ดแดงขึ้นด้วยนะคะตัวนี้อันนี้เป็นลูกไม้นะคะขอเป็นรหัสนะคะรหัสตัว Z ละกันนะคะอันนี้ให้ไปต้นละ70 บาทกัดลายแล้วด้วยนะคะตัวนี้ อันนี้เป็นยอดอัศวินนะคะไม้ใบแข็งก้านแข็งแล้วก็เป็นไม้ที่เขาเรียกอะไรทนนะคะเนี่ยค่ะกัดสีละเลื่อมาแล้วนะคะให้ไปต้นละ60ค่ะยอดอัศวินอันนี้จะเป็นอสงไขยนะคะอสงไขยป้ายสวยเลยนะคะอสงไขยเนี่ยเขาก็ทั้งป้ายทั้งกัดเหมือนกันนะคะเขาจะกัดชมพูแล้วก็ป้ายเขียวค่ะตัวนี้นี่นะคะขออยู่ที่กระถางละ100 บาทค่ะอสงไขยต่อไปเป็นตับเรือพระที่นั่งนะคะชื่อว่าวาสุกีค่ะตัวนี้ให้ไปต้นละ100นะคะจะเป็นโทนออกชมพูใบเขาเรียกอะไรใบยาวนะคะตัวนี้อันนี้ฟอร์มกอเลยนะคะจันฉายเผื่อใครสนใจนะคะ มี 2-3 ต้นอยู่นะคะสำหรับจันฉายกอนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป100 บาทนะคะจันฉายค่ะสวยมากนี่นะคะ ทองอุไรนะคะทองอุไรอันนี้ขอต้นละ70 บาทนะคะสำหรับทองอุไรจะเป็นไม้ทรงใบยาวกัดออกส้มๆแดงๆนะคะตัวนี้อันนี้กาบนะคะรอบที่แล้วหนูพามาชมไม่ได้บอกราคานะคะเผื่อใครสนใจแต่ไม้ตัวนี้เป็นไม้ฟอร์มเตี้ยนะคะจะไม่สูงแล้วก็เป็นไม้กาบที่ค่อนข้างโตช้านิดนึงนะคะใครสนใจก็แนะนำเอาไปเลี้ยงในตู้นะคะตัวนี้ขออยู่ที่ราคาต้นละเอาไป100 บาทนะคะกาบวิรัญญาค่ะอันนี้จะเป็นวันเสาร์นะคะวันเสาร์ให้ไปต้นละ100 บาทเป็นตับวันนะคะวันนี้ก็จะเป็นวันออกสีเข้มหน่อยนะคะตัวนี้วันเสาร์ค่ะใบกลมนะคะอันนี้จะเป็นจูกัดเหลียงนะคะจูกัดเหลียงต้นละ40ค่ะตัวนี้ ต่อไปเป็นสบายนางฟ้านะคะสบายนางฟ้าเนี่ยเวลาโตขึ้นสีจะออกชมพูนะคะอันนี้4นิ้วนะคะต้นละ100บาทนะคะสบายนางฟ้าค่ะ ไก่อำพันนะคะไก่อำพันอันนี้ก็อยู่ในตระกูลไก่นะคะขออยู่ที่ต้นละ50นะคะสำหรับไก่อำพันค่ะอันนี้ทวีลาบหน้าม่วงนะคะเริ่มกัดสีมาเรื่อยๆแล้วนะคะเอาไปต้นละ50บาทนะคะทวีลาบหน้าม่วงค่ะนี่ค่ะอันนี้มาเป็นกอเลยนะคะไม้หัวมีชื่อว่าอันนี้เพชรบ้านปทุมนะคะเป็นไม้ป้ายสีหวานค่ะเป็นเนี่ยค่ะป้ายสวยๆชมพูกับเขียวอ่อนนะคะใครสนใจนะคะหัวนี้ได้ไปคุ้มๆเลยขออยู่ที่เอาไป170นะคะสำหรับ เพชรบ้านปทุมค่ะเนี่ยค่ะสวยมากนะคะเพชรบ้านปทุมอันนี้เขามีหัวเดียวนะคะแต่ว่าเขาเริ่มแทงหน่อเนี่ยค่ะ นี่ค่ะอันนี้เป็นเจ้าจักรพรรดิตัวเก่านะคะตัวนี้จะไม่ป้ายนะคะดูสีเขาสิคะสวยมากใครสนใจนะคะหัวนี้ขอราคาเอาไป50 บาทเท่านั้นค่ะสวยมากเลยอันนี้พายจันนะคะพายจันเป็นไม้อยู่ในตับขุนช้างขุนแผนค่ะเป็นไม้เก่าป้ายนะคะตัวนี้ข้างในออกชมพู นี่ค่ะดูหัวนะคะ นี่ หัวสวยมากอันนี้ขอราคาไป100 บาทนะคะพายจัน ลมแรงนิดนึงนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะนี่เป็นไม้กระดูกนะคะต้นใหญ่มากแล้วก็หัวค่อนข้างใหญ่เลยนะคะอันนี้ถ้าใครรับหนูขออนุญาตงอใบไปนะคะไปถึงตัดใบลงปลูกได้เลยใครรับต้นนี้ขอราคา200 บาทนะคะเป็นไม้กระดูกค่ะนี่ค่ะต้นใหญ่มากนะคะ เอาไป200 บาทนะคะเดี๋ยวอันนี้ขออนุญาตงอใบไปนะคะเพราะต้นเขาสูงเลยอันนี้จะเป็นนพสูรนะคะนพสูรต้นนี้ขออยู่ที่ราคา110 บาทนะคะนพสูรแดงออกเขียวนะคะเขาจะมี2สีค่ะในใบผิวนะคะเป็นแดงเขียวนะคะโทนเขาดูหัวค่ะสวยมากนะคะต้นละ110 บาทนะคะอันนี้เพชรเจ็ดสีนะคะเพชรเจ็ดสีเป็นแบบไม่ด่างค่ะถ้าแบบไม่ด่างก็จะพื้นแบบนี้เลยนะคะใครรับนะคะต้นนี้หัวค่อนข้างใหญ่นะคะเอาไป50 บาทพอนะคะสำหรับเพชรเจ็ดสีไม่ด่างนะคะพวกต้นที่สูงแบบนี้นะคะนี่เดี๋ยวหนูขออนุญาตงอใบนะคะตอนส่งเพราะว่าไปถึงพี่ๆต้องตัดใบออกนะคะแต่ว่าหนูจะส่งทั้งใบเพื่อให้ทราบสายพันธุ์นั่นเองนะคะอันนี้นะคะจะเป็น ใบหอก1ต้นนะคะใบหอกแบบเหลือบชมพูเส้นใบชมพูนะคะแล้วก็จะมีเมืองจันทร์อีก1ต้นนะคะใครรับนะคะคู่นี้ขออนุญาตขายเป็นคู่ไปเลยนะคะอันนี้ขออยู่ที่ราคา100เอาไป100 บาทนะคะใครสนใจก็สามารถสั่งได้เลยเมืองจันทร์กับใบหอกค่ะนี่ค่ะอันนี้ลูกไม้นะคะใบเบลอเลยนะคะอันนี้ขอเป็นรหัสดำ29แล้วกันนะคะเบอร์29ขออยู่ที่ราคาหัวนี้เอาไป150 บาทต้นใหญ่ต้นแข็งนะคะเบอร์29ค่ะ มีความแบบเม็ดชมพูมาด้วยนะคะนี่ค่ะสีสวย อันนี้นางฟ้านะคะนางฟ้าจะออกพื้นขาวค่ะไม้ผอมเตี้ยนะคะนี่มีแบ่ง1หัวค่ะใครสนใจหัวนี้ขอราคาไป90 บาทละกันสำหรับนางฟ้านะคะบางท่านเรียกนางฟ้าจำแรงนะคะไม้ตัวนี้คือไม้ที่แผงกลับไปกลับมากับตระกูลเดียวอับสรสวรรค์รัศมีเงินนางพญานะคะหรือว่าพรหมพิมานเนี่ยค่ะคือเริ่มถ้าแผงก็คือเป็นไม้ตัวนี้หมดเลยนะคะ ใครสนใจก็สั่งได้นะคะหัวนี้ค่อนข้างโตเลยเพราะว่าสายพันธุ์นี้หัวเขาจะไม่ค่อยใหญ่นะคะไม่ค่อยให้หัวอันนี้ถือว่าโตเลยค่ะ นี่วันนี้หนูมีใบไผ่ที่ออกแบบยาวมาด้วยนะคะใบยาวเต็มฟอร์มเลยนี่ค่ะเป็นไผ่ออกเขียวดำนะคะใครสนใจหัวนี้นะคะขออยู่ที่ราคาเอาไป ขอ70 บาทละกันนะคะสำหรับไผ่ตัวนี้ใบยาวด้วยนะคะนี่ นะคะใบยาวมาก สวยมากค่ะใครสนใจก็สามารถสั่งได้นะคะเป็นใบไผ่นะคะไม้ที่เป็นไม้หัวนี่จะอยู่นอกตู้ลงดินทั้งหมดเลยนะคะอันนี้นางฟ้านะคะนางฟ้าจะออกพื้นขาวค่ะไม้ผอมเตี้ยนะคะนี่มีแบ่ง1หัวค่ะใครสนใจหัวนี้ขอราคาไป90 บาทละกันสำหรับนางฟ้านะคะบางท่านเรียกนางฟ้าจำแรงนะคะไม้ตัวนี้คือไม้ที่แผงกลับไปกลับมากับตระกูลเดียวอับสรสวรรค์รัศมีเงินนางพญานะคะหรือว่าพรหมพิมานเนี่ยค่ะคือเริ่มถ้าแผงก็คือเป็นไม้ตัวนี้หมดเลยนะคะ ใครสนใจก็สั่งได้นะคะหัวนี้ค่อนข้างโตเลยเพราะว่าสายพันธุ์นี้หัวเขาจะไม่ค่อยใหญ่นะคะไม่ค่อยให้หัวอันนี้ถือว่าโตเลยค่ะ นี่ค่ะนางมัสซีถ้าเต็มฟอร์มนะคะสวยมากเนี่ยค่ะนี้บางใหญ่นะคะสวยมากใครสนใจตอนนี้มี4 นิ้วแบ่งอยู่นะคะต้นละ80นี่ถ้ายิ่งเต็มฟอร์มเขาจะยิ่งชมพูสวยนะคะนี่อันนี้เพชรเจ็ดสีนะคะจะเห็นได้ว่าด่างมากด่างน้อยเนี่ยแล้วแต่ใบเลยแต่เม็ดแดงเนี่ยมีทุกใบนะคะเพชรเจ็ดสี เนี่ยค่ะเพชรคุ้มนะคะไม้เก่าโตจะเป็นแบบนี้นะคะสวยมาก นี่ตอนนี้มีแบ่ง4 นิ้วต้นละ100นะคะ